ครับหลังจากที่ได้ชมสเปครถรวมถึงภาพบรรยากาศในการทดลองขับกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เรามาฟังกันนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ในการทดลองขับในวันนี้ครับจากกรุงเทพไปอยุธยารถคันนี้ให้อะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยนะคือจุดเด่นเลย ผมบอกว่าเป็นจุดเด่นนะท่านผู้ชม นั่นคือความเงียบของเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะทำให้เงียบและเดินเรียบได้ขนาดนี้มันเป็นไปได้ยากมาก ในตลาดผมว่าคันนี้เงียบที่สุดเรียบที่สุดแล้วครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะเรื่องของแรงบิดอีกมาตั้งแต่รอบต่ำผมใช้รอบเครื่องยนต์1,600 รอบนะครับประมาณ 1,600 รอบ วิ่งอยู่ที่ความเร็ว 100 นะครับแต่ถ้าจะใช้ความเร็ว ที่ต้องการแรงบิดเนี่ยรอบมาตั้งแต่ 1,000 แล้วอ่ะก็คือเรียกว่ารอบต่ำๆก็สามารถกดได้แล้ว เรื่องของเรื่องคือเขาทำเกียร์มาให้ smooth กับความเร็วแล้วก็รอบเครื่องยนต์รวมถึงแรงบิดด้วย ผมวิ่งเกียร์ต่ำไปจนถึงเกียร์สูงที่เกียร์ 9 นะความเร็วยังไม่ถึง100เลย ก็นั่นแสดงให้เห็นว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยเขามีแรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำอย่างชัดเจน ถ้าเกิดเอามาคิดมวลรวมทั้งหมดแล้วก็จะเห็นภาพนะครับว่าเอ้ยทำไมเกียร์ต่ำไปถึงเกียร์สูงถึงเกียร์9เนี่ยทำไมถึงใช้รอบเครื่องยนต์ได้ต่ำขนาดนี้นะครับความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึงเพราะเขามีมาตั้งแต่รุ่นที่เป็นไฮบริดมาแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับรุ่นที่ผมขับเนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ อัตราสิ้นเปลืองตามหน้าปัดที่ผมถ่ายนะคือแบบไม่ได้ขับแบบประคองนะครับก็ตัวเลขอย่างที่เห็นนะครับ8หน่อยๆนะครับตามที่เขาเคลมไว้ประมาณ7หน่อยๆนะครับก็อย่างที่เห็นเราก็ขับไปตามเส้นทางในอยุธยาซึ่งช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีรถค่อนข้างเยอะติดไฟแดงค่อนข้างเยอะก็ทำให้เห็นว่า ยังไปได้นะครับกับอัตราการสิ้นเปลืองของรถรุ่นนี้นะครับ นอกจากเรื่องของระบบการทำงานของเครื่องยนต์ที่เป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้แล้วนะครับ ยังมีอีกจุดหนึ่งนั่นคือเรื่องของระบบช่วงล่างนั่นเองครับที่ ถูกปรับเซตมาแตกต่างจากรุ่นที่แล้วนะครับ ในรุ่นที่ผมขับเนี่ยจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งจะมีการปรับเซตต่างจากรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ในเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างอยู่พอสมควร ก็เรื่องของการดูดซับแรงสั่นสะเทือน การยึดเกาะถนนก็ทำได้ดีครับ เพราะว่ารถคันนี้หนักมากๆนะครับทำให้เห็นว่ามีการปรับเซตมาเพื่อรองรับตัวรถและก็ความเร็วที่ใช้ได้พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับไม่ได้ทำมาเพื่อ performance หรือว่าเน้นความเร็วความแรงนะแต่เน้นเพื่อการเดินทางนะครับเพื่อการใช้งานเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้ว ระบบช่วงล่างก็จะตอบสนองได้ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ออกไปทาง comfort แล้วกันนะไม่ถึงกับเป็นสปอร์ตมากครับสำหรับช่วงล่างของGWM Tank 300 Diesel คันนี้นะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับเหมาะกับ คนที่ต้องการ ใช้รถ ที่ต้องการประหยัด นะครับ แล้วก็มีความแตกต่าง เพราะว่าด้วยดีไซน์ของรถแล้วจะมีความแตกต่างอยู่พอสมควรนะครับ ก็สรุปได้ประมาณว่ารถคันนี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบในการเดินทางนะครับ ชอบใช้ประโยชน์จากรถ แล้วก็เน้นเรื่องความแข็งแรงทนทาน ความประหยัดนะครับ รถคันนี้น่าจะตอบโจทย์ของคุณได้นะครับสำหรับ GWM Tank 300 Diesel คันนี้นะครับ ก็รถคันนี้ก็น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนตั้งแต่โมเดลที่แล้วแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขามีจุดเด่นที่น่าสนใจเลยนะครับ นั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ที่มีความเงียบ มาก ๆ แรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำเกียร์ทำงานได้ค่อนข้างอัจฉริยะทีเดียว มีถึง 9 speed แล้วก็คุณสามารถใช้ top gear หรือเกียร์ 9 เนี่ยตั้งแต่รอบต่ำแล้วก็ความเร็วไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะครับ ก็ใครที่มองหารถแบบนี้หรือต้องการรถแบบนี้อยู่แล้ว คันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณนะครับสำหรับ GWM Tank 300 Diesel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับในการทดลองขับรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ GWM นะครับสำหรับวันนี้ผมวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxZa Racing ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ